FC คะโอ้ยฉันมาเจอนะฉันกำลังหิวข้าวฉันมาเจออะไรนะแม่ค้าส้มโอ
ส้มโอทับทิมสยาม
แม่ค้าโสดมองกล้องเลยค่ะแม่ค้าโสดคนนี้พี่ชายค่ะคนนี้พี่ชายอ่ะพ่อค้าอร่อยมากส้มโอทับทิมสวะอ่ะ
ทับทิมสยามจ้า
ทับทิมสยามลูกละ
ลูกละ35 บาท3ลูกร้อยเดียวจ้า
นี่ 35 3 ลูกร้อยนะคะแล้วก็ FC ฉันกินสับปะรดลิ้นแตกแต่นี่เขาทำยังไงไม่รู้
ลิ้นถึงได้ไม่แตก
เออลิ้นไม่แตก
อร่อยแบบว่าต้องร้องขอชีวิตเลยค่ะ
ทำยังไงคะใช่ร้องขอชีวิตจริงๆ FC นี่ค่ะ
อันนี้อยากรู้ต้องมาที่ร้านค่ะ
ต้องมาซิมที่ร้าน
ต้องมาชิมที่ร้านเท่านั้นค่ะ
FC แม่ค้าใจดีให้ฉันซิมมะพร้าวฟรีใช่ไหมคะ
มะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอมซิมฟรีเพราะว่ารู้ว่าฉันน่ะแบบชอบกินแต่ว่าฐานะไม่ค่อยดีอันนี้3ลูกร้อยแล้วก็สับปะรด1ถุงแม่ค้าอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
ตรง มะนาวหวาน
มะนาวหวานนิวซีแลนด์เนาะ
ใช่ค่ะ
นิวซีแลนด์นะคะ FC ใครผ่านไปผ่านมานี่คะเข้ามาตรงนี้ใช่ไหมปากซอยถนนซอยที่เท่าไหร่คะ
ถนนซอยเขาเรียก อบตมะนาวหวานค่ะ
อบตมะนาวหวานนะคะแล้วก็มีปลาเปอร์ด้วยเนี่ยปลาสดปลาจากเขื่อนนะคะถ้าขี้เกียจหรือว่าไม่มีเงินซื้อก็ลงหาเองนี่ค่ะน้ำนะคะน้ำแล้วก็จะมาเหมาสับปะรดมะพร้าวส้มโอ
สับปะรดภูแลจ้ะ
สับปะรดภูแลนะคะปลูกเองใช่ไหมคะ
อันนี้รับมาจ้า
ญาติปลูก นั่นแหละนั่นแหละนะคะไปแล้วพ่อค้านัดผู้หญิงไว้ค่ะนี่อันนี้เมียเนี่ยนะคะ อยู่ตรงนิวซีแลนด์เนาะบ้านมะนาวเนาะ FC คะอยากชิมแล้วค่ะการันตีเลยอร่อยมากมะพร้าวน้ำหอมนี่ขนาดไม่แช่นะคะหวานอร่อยค่ะยอมรับเลยอร่อยแล้วก็ส้มโอนะคะทับทิมสยามปกตินะทุกคนก็เห็นเนาะแพ็คหนึ่งต้องลูกหนึ่งต้อง เป็นร้อยค่ะเราเคยเที่ยวตามปั๊มน้ำมันนู่นนี่ทับทิมสยามจะเป็นร้อยอันนี้35นะคะถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็40 3ลูกร้อยนะคะไอ้35เนาะเข้ามาเลือกเอาค่ะ FC แล้วก็เผื่อติดใจนะคะอยู่วังม่วงใกล้ๆบ้านอีซันเองอยู่ตรงไหนนะคะแม่ค้า
หน้าธกสมันล่ะ หน้าธกส
หน้าธกสวังม่วงนะคะ FC จะมีสับปะรดส้มโอเป็นลูกนะคะไปปอกเองก็ได้เพราะปอกง่ายนะคะดูแม่ค้าปอกเหมือนง่ายๆนะคะสับปะรดฉันก็ดูไว้แล้วแต่ฉันซื้อแบบปอกแล้วดีกว่าเพราะว่าความสามารถพิเศษของฉันก็คือจกใส่ปากอย่างเดียวค่ะเฮ้ยเคยกินมาแต่แบบกัดนะนี่แม่ค้าเอาให้ชิมค่ะ FC กลมกล่อมแช่น้ำเกลือใช่ไหมคะแม่ค้านะคะ FC ใครผ่านไปผ่านมามาเที่ยวนิวซีแลนด์เมืองไทยนะคะไปถึงบ้านท่าลิศอันนี้บ้านมะนาวติดกันมาช้อปปิ้งมาซื้อปลามากินข้าวแวะนะคะมะพร้าวน้ำหอมผลไม้รากไม้ซื้อฝากญาติพี่น้องหรือซื้อกินในรถเหมือนอีซันนี่แหละค่ะฉันหิวข้าวแต่ฉันไม่กินฉันกินหมากไม้เพราะว่าฉันอยากสวยอยากมีผัวพลัง <laughs> จะพาไปนั่งเลียบิน โอเคนะคะขอบคุณค่ะคุณพี่ร้านอยู่ตรงนี้เลยนะคะเนี่ยอบตมะนาวหวานนะคะส่วนอีซันน่ะหวานอยู่แล้วนะคะ <laughs> โอเคนะคะแพตตี้นะคะแซบค่ะแซบสวัสดีค่ะ